เวลา 14:19 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2565 ตามลำดับดังนี้ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงานและคณะ พลเอกวรเกียรติ รัตนานนท์ ปลัดกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่และภริยา พร้อมด้วยนายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายวัลลภ นาคบัว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมและคณะ นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ นายขจิต ชัดวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยผู้บริหารกรุงเทพมหานครและคณะ นายอัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐกร วิไลชน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะ นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะ ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มไหสวริยะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลและคณะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สืบพงษ์ปราบใหญ่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พร้อมด้วยผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะ พลอากาศโทณรงค์ศักดิ์พิชิตชโลธร ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราช พร้อมด้วยข้าราชการโรงเรียนและนักเรียนนายเรืออากาศ พลเอกวิชิตยาทิพย์ ประธานกรรมการอำนวยการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยกรรมการโครงการและคณะ นายสรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กรมปศุสัตว์